ไม่มีกีตาร์ท่องท่องเลยต้องเล่นกีตาร์ลองสลับอ่ะทีนี้มือซ้ายมือซ้ายจับคอร์ด C ลูก นักเรียนมือซ้ายจับคอร์ด C คอร์ด C นะ แล้วก็ท่องแบบเมื่อกี้แหละเออเรามีต้นเสียงเรามีต้นเสียงสามสี่ไปลงเว้นลงลงขึ้น เว้น เว้น เว้นเออ อ่ะลองไม่ต้องท่องดีอย่างเดียว ได้ไหม ขึ้นขึ้นลงขึ้นลงกลับข้างแล้วกลับข้างแล้วลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นลงอ่าโอเคได้นะจำได้นะทีเนี้ยเปลี่ยนคอร์ดเปลี่ยนตอนไหน เปลี่ยนตอน ลงหลังสุดโอเคไหมครับสมมติตอนแรกเป็นคอร์ด C ลงลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นลงตัวนี้คือเปลี่ยนคอร์ดแล้วอ่ะดูตัวอย่างคุณนะนักเรียนต้องเปลี่ยนคอร์ดให้ได้ครูขอสองคอร์ดพอ สอบขอสองคอร์ดพอนะครับลง ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นลงโอเคไหมลงหลังสุดเปลี่ยนคอร์ดแล้วอันนี้คือแบบที่ถูกแต่ส่วนใหญ่นักเรียนจะเข้าใจผิดอันนี้แบบผิดนะลง ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นลงแล้วค่อยมาเปลี่ยนอย่างนี้ผิดนะส่วนใหญ่นักเรียนเข้าใจแบบนี้เราต้องการเสียงมันตัวสุดท้ายลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นลงตัวท้ายเปลี่ยนคอร์ดแล้วดีดต่อครับขึ้นขึ้นลงขึ้นลงกับคอร์ด C C กับ A minor สองคอร์ดพอ ขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นลงหลังสุดเปลี่ยนลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นลงโอเค